สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอ่านไม่ผิดแม่เมียเก่าจัดงานแต่งให้อดีตลูกเขยแบบไม่เกรงใจลูกสาวเผยเหตุผลสุดกินใจเว็บไซต์ต่างประเทศของเวียดนามรายงานเรื่องราวที่หายากหนุ่มโดนเมียขอหย่าแต่แม่เมียยังให้อยู่ในบ้านแถมสนับสนุนให้มีเมียใหม่และล่าสุดจัดงานแต่งให้เองพร้อมสินสอดก้อนโตก่อนพากันเข้ามาอยู่ในบ้านเตรียมสร้างครอบครัวส่วนลูกสาวย้ายไปอยู่ที่อื่นตามรายงานพบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ประเทศเวียดนามย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนายแวนอายุ33 ปีได้พบกับลูกสาวของนางซูผ่านทางคนรู้จักและเมื่อไม่นานหลังจากนั้นทั้งสองก็แต่งงานกันชีวิตคู่ช่วงปีแรกมีความสุขมากพวกเขามีลูกด้วยกัน2 คนเด็กชาย1 คนเด็กหญิง1 คนปัจจุบันอายุ9 ขวบและ6 ขวบแต่หลังจากนั้นก็เกิดความขัดแย้งระหว่างทั้งคู่ภรรยายืนกรานที่จะหย่าร้างแม้ว่าสามีและแม่ของเธอจะพยายามเกลี้ยกล่อมก็ตามและในที่สุด9 เดือนที่แล้วพวกเขาก็หย่าร้างกันอย่างเป็นทางการอย่างไรก็ดีนางซูยังคงให้นายแวนอาศัยอยู่ในบ้านเหมือนเดิมเพราะรู้สึกว่าเป็นลูกชายของเธอไปแล้วนางซูพูดว่าถ้าไม่ใช่แม่ที่เป็นคนไล่ออกไปก็ไม่ต้องไปไหนแม่ลูกอยู่ด้วยกันมากว่า10 ปีไม่เคยขึ้นเสียงหรือทะเลาะกันเลยเธอไม่ได้ทำอะไรผิดและไม่ได้ปฏิบัติต่อแม่อย่างเลวร้ายเธอยังคงเลี้ยงดูและดูแลหลานๆ2 คนของแม่อย่างดีไม่เพียงเท่านั้นแม่เธอเห็นว่าลูกเขยของเธอยังอายุน้อยเกินกว่าจะเป็นพ่อม่ายเธอก็กล่าวว่าถ้าเธอแน่ใจว่ารักใครและอีกคนก็รักเธอแม่จะจัดงานแต่งงานให้แต่งงานแล้วก็พาภรรยามาอยู่ที่นี่แม่จะเป็นแม่สามีให้เองแล้วเราช่วยกันดูแลบ้านและลูกๆแม่แม่แก่ลงก็จะคอยให้กำลังใจเธอซึ่งนางซูยังได้ประกาศเจตนารมณ์ดังกล่าวให้ลูกสาวของเธอทราบด้วยเช่นกันสุดท้ายลูกสาวของเธอก็ตัดสินใจย้ายออกไปจากบ้านส่วนผู้เป็นแม่ก็ดูแลทุกขั้นตอนในการหาภรรยาใหม่ให้ลูกเขยรวมทั้งจัดเตรียมงานแต่งให้ทุกขั้นตอนต่อจากนี้ไปนางซูจะอาศัยอยู่กับอดีตลูกเขยภรรยาใหม่ของลูกเขยและหลานๆเพื่อเตรียมพร้อมชีวิตใหม่ให้ลูกเขยนางซูได้เตรียมห้องหอห้องใหม่เครื่องนอนและตู้เสื้อผ้าใหม่เอี่ยมทั้งหมดให้สมกับการแต่งงานใหม่จริงๆถ้าคำนวณคร่าวๆก็ราคาประมาณ50 ล้านดองและในงานแต่งงานเธอยังมอบแหวนทองคำคู่หนึ่งให้ลูกๆของเธอนางซูเชื่อว่าพวกเขาจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและสามัคคีเพื่อดูแลลูกหลานในตอนนี้และหลานที่จะเกิดขึ้นมาในอนาคตให้มีชีวิตที่สมบูรณ์ที่สุดขอขอบคุณข้อมูลจากsanookขอบคุณค่ะ